Commander ไม่ใช่เหรอ
โอ
คอมพิวเตอร์อะไร
โอเค
อันนั้นมันคอน
อ่ะทุกคน
ขอโทษพอดีผมไม่รู้
วันนี้เราจะมาดูให้พี่เขาเล่นๆนะ
นี่ตรงนี้นะผมจะแบบไปแบบไม่มีหยุดอะนะดูนี่โดนหนึ่งมันก็หนึ่งมัน
แค่เล่นๆนะทุกคนกะว่าจะเอาสักพันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
X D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  X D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 .
โอเคนะทุกคน
ครับซิกแซกดูนี่มึงดูไว้ก่อน เป็นไงเป็นไงกูโหดปะล่ะกูบอกแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวจะดูให้พี่เขาเล่นๆนะทุกคนนะ แค่เล่นๆจริงๆเดี๋ยว
อ่ะแล้วมันโดนไหมกูถามแค่นั้นแล้วมันโดนไหม
เรารอ คือความจริงเนี่ย คือกูเติมมาให้พี่เขาจะดูในหนึ่งพันแต่ว่าเราดูให้เขาสักนิดหนึ่งก็ได้เขาบอกได้สักร้อยหนึ่งก็นะแต่ ช่างมันเถอะนะเดี๋ยวกูให้ร้อยหนึ่งอยู่ดี <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะกูกูเติมตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะแต่ว่าตอนแต่ว่าเห็นพี่เขาไลฟ์ตอนเช้าอยู่แต่กูไม่ได้กดเข้าไปดูนะ เดี๋ยวขอหยุดเล่นเกม เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
A few moments later.
ไปเลยครับ อันนี้อะไรเนี่ย
ลืมด้วยกันด้วยนะครับวันนี้ก็หิวตังค์นะจะเอาตังค์ไปซื้อ พวกเมาส์ใหม่นะ ขอให้ตกจากที่สูงครับไม่อะ
ไม่นะทุกคนผมลืมใส่ข้อความชิบหายแล้วมันจะขึ้นเปล่าวะ
เอ้ยไปเล่นเกมอื่นกันต่อไหมเคาน์เตอร์บอกไป
เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน
เออคืออะไร คืออะไรคืออะไร
ไม่พูดเยอะครับคนจริงเขาไม่พูดเยอะ
อะไรอะฮัลโหล
เสีย เสียนี่ทอนไม่เธอเหรอ
ไม่พูดเยอะครับนะ
ไหวเปล่า
เฮ้ยขอบคุณโดเนทหนึ่งร้อยบาทครับ
ไม่พูดเยอะครับนะ บอกว่าไม่พูดเยอะอะครับนะนะ
เออโดไอพี่เซซ่าแม่งปวดหัวเลยเฮียพี่เซซ่าโดเนทมาพันหนึ่งขอบคุณครับของกูหนึ่งร้อยบาท เอ้ยพีทพีทพี่ขอโทษพีทเออนี่ทอนใครวะเนี่ยช่องขยะไม่พูดเยอะครับ
เดี๋ยวปรับ
อุ้ยขอบคุณมากครับ หนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ thank you ครับ
เล่นแมปไทม์ไทรอัลดิเฮ้อเยยไก่ไก่ไก่
เดี๋ยวนะคุณคุณเบสขนาดเอ่อโปรไฟล์ใน
ครับ
Discord ยังเป็นคุโรโกะเลยเหรอ
ใช่ก็ผมชอบอ่ะอันนี้ก็คือผัวผมเองนะครับคุณลูกโกะเนี่ย ผัวผมเองครับ
เดี๋ยวโดใหม่ไหมโดเลยอีกสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะ
ฮะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่คุโรโกะใน อ่ะลืมชื่อ
มึงกินตีนไหมมึงพูดไงมึงกินตีนไหมไปตายซะ อืม ไอโคตะ
เรื่องอะไรวะลืม
กินธรรมะมันไอแบบไอยอดนับปรุงปะ
ขอโทษ
โดยเขาอีกสักร้อยหนึ่งแล้วกันนะทุกคนจัดไปครับบ้านรวยเกมมิ่งครับ
จบแล้วเอ้ยขอบคุณเลยเนี่ยห้าบาทครับวันนี้ยี่สิบคนดูครับ
เอาเดี๋ยวดูดู reaction ของคนที่ได้แบบสองร้อยนะซึ่งเคาน์เตอร์บล็อกผมไม่เล่นอยู่ละ
ไอ้เหี้ยเราควรจะเลิกตั้งแต่ตอนนี้
คุโรโกะโนบาสเกตเออใช่
ขอขอไม่เล่นเคาน์เตอร์บล็อกนะทุกคน
ใช่คุรุโกะโนบัสเกตใช่ป่ะ
กูไม่เล่น
บาสเกตบอล
เล่นด้วยเล่นด้วยมาเลเชนสวัสดีน้องเชนนะครับ
Yeah ใช่ใช่
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี โอ้ยปื้มมึงอยากเข้ามาเด้อไอ้ปื้มกูขอร้องอ่ะมึงอยากเข้ามา
พี่บ๊ายบาย
โอ้มาเฮ้ยกูอยากเล่นเกมแบบ
ไอ้นักยอดปรุงอันนั้นนักยอดปรุงโซมะ
River Cat
ทำไมไม่ขึ้นสักทีวะ
อันนั้นโซมาเหรอ
เออไอ้ผม
ทุกคน
เฮ้ย
แดง
คุณแป้ง
อันนั้นผม แดง
ทุกคนไม่ขึ้นสักทีวะ
เฮ้ย
อะไร
ลืมใส่ข้อความ
สอง
เออ
โอ้
เออ
ดูดิอ่ะ
อะไร
ขอบคุณครับ
เป็นไรคุณ
ไอ้เหี้ยร้อยบาทกู reaction ยิ่งกว่าพัน
เราตีไป
เฮ้ย
พันกูขอบคุณครับ ร้อยกูแบบ reaction แบบนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงรวยมาจากไหนวะ กูว่าพีทแม่งน่าจะแบบน้ำตาคลอบ้างละ กูขอโทษนะพีทกูขอโทษ เลิกเดี๋ยวจะเสียใจนะครับอ๋อก็เลิกนานแล้วครับอ๋อสวยสวยขอบคุณต้นนี่ครับ
เล่นแมปพบสะแอะขอระเวิดระแอะแอะเวเววาเวลเสงเย
เหมือนใครกินอะไรก็ไม่รู้อะ อะว่าแล้วเชียว
สวะอาวาว
ภาษาอะไรวะ มึง donate อะไรมาไอ้วัชรศาสตร์อะ อะไรภาษาอะไรมึงเนี่ยร้อยสองรอบเฮ้ย ว้ามึงตายซะว้าไอ้ปื้มไอ้ปื้มเดี๋ยวเดี๋ยว zero two เต้นโชว์กกนไหม มึงนี่มันมึงนี่มัน
เอ้ยเนาะ
โอ้ยังโหดเลยว่ะ
เอาไปใส่ใน
กระตุก
เคาน์เตอร์บอกมันเทคช็อต
กระ จิต กระชากใจเพื่อ
เอาไปใส่ใน montage shot เด้อ
บรรลุอปะค่ะ What the hell
ทุกคน ช็อตเมื่อกี้โหดปะ เอาไปใส่ใน montage shot นะ คนโดนยิงมันก็พูดอย่างงี้กันทุกคนแหละว่าไม่โหดแต่จริงๆถ้าแบบดูช็อตมันก็โหด โอ
จะซื้อมาเอารุ่นไหนเหรอ
้
ลิงบาเบส
อยากซื้อเมาส์รุ่นเลยเทคครับพันหนึ่งครับจะมีเสียคนไหน donate มาไหมเนี่ยขอบคุณเสียนะครับสองร้อยตอนนี้ก็เราได้ประมาณเท่าไหร่นะหนึ่งในห้าแล้วใช่ปะนี่นะครับหนึ่งในห้าแล้วครับ
มึงเห็นรูปที่รูปที่แบบไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าขาไตอ่ะได้ได้ตังค์เป็นหมื่นเลยนะ
ขอบคุณ donate ครับ
เล่นเมฆเถอะนะถือว่าผมขอร้องระบาย แซด แซด ที ทีเอส
แต่ลองพิมพ์ให้เขาดูไปด้วย
เล่น map อะไรอะครับ
ให้โดเพิ่มอีกแปดร้อยไหมอะ
ขอยี่สิบไลค์นะเดี๋ยวลองเพลงให้ฟัง
อันนี้อันนี้อันนี้ว่าอันนี้พวกเราเรียกอาร์เซนอลอยู่
ใช่ครับฮะ ปะไอ้เหี้ยเนี่ยมันควรโดนกูแบน
เดี๋ยวผมลองพิมพ์ไปดิ
ไปตายซะ
เล่นมุก
อ๋อ ยี่สิบไลค์จะร้องเพลงให้ฟังนะครับ
ผมโดบอกผมโดไปให้เขาสองร้อยเขาจะให้ไหมวะ
ไม่อยากฟังคนร้องเพลงเลยอะ
อ๋อไม่เป็นไรอะก็ไม่ต้องฟัง ซื้อเมาส์ไหนก็ได้ดีหมดโอ้โหมันไม่ดีหรอกครับมันหลอนน่ะเอาเมาส์ Logitech ดีกว่าครับเมาส์ Logitech มันเท่าไหร่นะเก้าร้อยป่ะ
เอาตรงแล้วผมค่อยอัดทีหลังกัน
หึใครล่ะ
ขี้เกียจตอนนี้ผมไม่ละเอียดช่างเยอะนะ
เฮ้ยมึงยิงไอ้ตาโดดิเออมันอยู่บนบ้าน
เดี๋ยวปรับเสียงไปเดินทุกคนอ่าโอเค
มันอยู่บนบ้านนะไอ้ตาโดอะ เออ
เฮ้ยกล้องกูมันอยู่ตรงนี้แล้วมันมีเขาโค้งไอ้
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันอีกด้วยนะครับถ้าเข้าใหม่อะ
วัฒนกรรม อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย
โอ้ย ซาโดน
อืม
ซาโดน
เดี๋ยวนี้ขึ้นจอทุกบ้านนะครับ
น้องตาโดนสวัสดีครับ
แหวะ
ไปฟังนี้ มือวางระเบิด
เราวิ่งแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวรอขึ้นแป๊บนึง
เข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ปักหมุดไว้แล้ว
ไปแล้วครับ ไปนอนแล้วช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเพราะอ่านหนังสือ
อ่ะ
นะครับ
จะสอบเข้ามหนึ่งครับ
ฝันดีครับ
อ่ะ
ขอโทษนะที่ไม่ได้ดูบ่อย สู้ๆนะ
ไม่เป็นไรครับ
ขอให้สอบเข้ามหนึ่งได้
อ๋อผมก็ว่าทำไมเม้นต์มันไม่ขึ้น เม้นต์มันบั๊กขอโทษ
เก่าคันชิบหายเลยทุกคน
ก็ว่าคุณแป้งอ่านจากไหน
อืม
ไอ้แต่ไอ้ปื้มไม่ยิงกูตัวแรกเลย
อู้
เด็กโนหนึ่งทุกวงการ
ปื้มแปดเอ็ดเท่ากับ toxic ใช่ น้องบีมถูกต้อง
ใช่ครับเบนโนหนึ่งทุกวงการถูก
ปื้มแปด
<laughs> กูยังชอบ reaction เลย
พี่ไม่เล่นแต่ scrim เหรอครับ เอาไว้ตอนพรุ่งนี้ครับ เอาไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะ ถ้าจะ scrim นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
ผมไม่ชอบปื้มแปดเอ็ด
สวยสวยสวย
ถึงเวลาจัดแบบชุดใหญ่แล้วนะ
วันนี้ต้องทำใจหน่อยนะ ก็แบบปืนพกมันมาเรียง
วันนี้เราจะเดี๋ยวเราจะลองจัดชุดใหญ่
ก็ปืนพกมันมาเรียงนะ
แต่ผมชอบดูบีมสี่ห้าแปดเจ็ดครับ
ให้เขาหน่อยละกันนะ นี่ครับทุกทุกคน ดู
อัปมงคลใช่ไหม
ดูสิ่ง Amazing นี้เอาไว้นะ เดี๋ยวผม มันไม่เห็นหน้าไอ้เหี้ยจอแป๊บนึงกูถอดสายชาร์จก่อน
ไม่
ทุกคน อ่ะ ทุกคนดูสิ่งนี้เอาไว้นะทุกคน นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ แปดร้อยบาทนี่นะครับ แปดร้อยวอครับ เอาที่เดี๋ยวกลัวไปได้โดเพิ่มอะครับก็
ไม่มีใครกล้าขาครับ เพราะว่ามันไม่มีคนครบไอ้เหี้ย
เอาอีกสักสองร้อยก็แล้วกันนะ อืม ไป
ไอเอ็กซ์เกมมิ่งอะ
จัดไปเพิ่งไปตัดผมมาทุกคนอาจจะดูหัวเกรียนนิดนึง กูกูตัดผมโรงเรียน
ปรา
มันไม่เท่เลยอะ กูเลย กูเลยต้อง
วิธีมึงใช้ พี ในศูนย์นะ
จะดูเท่ขึ้นกว่าเดิมนะ
เข้าสู่วงการก่อนกันแล้วครับ
แบบเนี้ยเท่ขึ้นละ
แบนได้ไหม
ได้ครับได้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 
แบนไหมพวกเขาได้ไหม
ได้ครับ แบนแบบไม่ต้องแบนใหม่ได้ไหมครับ แบนแบบจริงๆเลยได้ไหมครับ
ต้องต้องใช้คอวยในการแยกแยะนะครับ
อ๋อ อ๋อ กูถามจริงนะเว้ย กูจะพูดแค่คำเดียวนะ กูจะพูดแค่คำเดียวนะ อันนี้สุดกูปะวะ
อ่ะ
<laughs> มึงมาไล่แทนกูเลยมา
มา เราเขียนข้อความไปว่าชื่อช่องผม
อ๋อ
น้องเปิ้ม
บวกอีกสองร้อยไป
น้องเปิ้ม
นะทุกคน รวมกันสี่ร้อยแล้วทุกคนรวมทั้งหมดนะ
พี่ขอโทษ
กูบอกตอนแรกว่าแบบเออวันนี้ไลฟ์คนเดียวนะครับ สวยสวยสวย โง่
เอาดิ ไปดู reaction พี่เขากันนะครับทุกคน
ที่เกิดอะไรขึ้นในปีสองสี่แปดง่ายๆ
รอดูดู reaction นะครับ เราจะรอดู reaction พี่เขากัน
ผมไม่จะผมจะไม่เรียกว่าพี่ปื้มแล้วนะ
เอ็กเกอร์เกมเมอร์
เอิม แบบนี้
โอ้ซีรีส์กูอ่านได้เหี้ยมาก
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้อง reaction ยังไงวะเนี่ย
เออ
สองร้อยสี่ร้อยแล้วนะไอ้เหี้ยกูต้อง reaction ไงวะเนี่ยขอบคุณป่ามากครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ
มึงมึง reaction แบบนี้เลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากมากครับ Xqer GamerZ แฮชแท็กกันด้วยนะอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ Xqer GamerZ นะ
วาย
ช่องดีนะครับ โดมาสี่ร้อยบาทแล้วอะ
ให้เจ้าของไลฟ์พูดบ้างเถอะ
กูอยากจะพูดแหละแต่แบบกูกลัวเสียมารยาทครับเนี่ยแม่งพูดอย่างเยอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูยังชอบเลย <laughs> มาทุกคนถึงเวลารอบสุดท้ายแล้วว้าหกร้อยไปเลยแล้วกันทุกคน
Two thousand years later.
ได้เวลารอบสุดท้ายนะหกร้อยบาทไปเลย
กูไม่ให้หรอกมึงจะทำอะไรกับช่องกูกูไม่รู้
ผมจะไม่เขียนเกมเมอร์แล้วนะทุกคนนะรอบนี้ เพราะว่ามันอ่านได้เหี้ยมากอ่านว่าเกมเมอร์จะดีกว่า
สวยมันสวย
มา รวมไปแล้วหนึ่งพันบาทให้พี่ไปเลยครับ
สวยแล้วว่า
นะบอกบอกเลยว่าไอ้ไอ้ไอ้บีมแม่งไอ้บีมแม่งนั่งนั่งร้องไห้เลย มึงไม่โดนกูไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยบีมขอโทษขอโทษนะบีม
ไอ้เหี้ย เอ็กเคอร์แม่งโดนมาสี่ร้อย
ไม่ เราก็แบบพูดคุยเป็นเพื่อนปกติไง
ไอ้สัสเฮ้ยไอ้สัส
สี่เอ็กเกอร์
หกร้อย ไอ้สัสเฮ้ยใครวะมึงเป็นใครวะเนี่ย
ผมพี่
หกร้อยไอ้สัสพันหนึ่งแล้วเด้อ
สุดยอดครับ สุดยอดครับ นะ
มึงเสียเกินมึงเสียเกิน เอ็กเคอร์โอ้ขอบคุณมากครับแป๊บนึงนะ
อืม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมากูว่าวันนี้กูไลฟ์คนเดียวดีกว่าอยากจะแบบมาพัฒนาศักยภาพการพูดนะครับแต่ว่าแม่งโดนแย่งพูดอย่างเยอะเลยอะโอ้กูเป็นลูกน้องใครตอนไหนทุก
สุดยอดครับ นะ สุดยอด
<laughs> ลูกน้องไอ้ต้าเดือตอนไหนวะอ่ะช่องช่องนะครับขอบคุณมากครับ
<laughs> ไอ้เกอร์โคตรโหดเลย
เฮ้ยพอนะไม่ต้องโดนมาแล้วเด้อพันหนึ่งนะเฮ้ยอย่าโดนมาเยอะกว่านี้นะผมแบบตกใจแล้วนะครับหกร้อยเลยเหรอพันหนึ่งโอ้ thank you ครับ thank you มากจะเอาไปซื้อหูฟังซื้อเมาส์เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเอ็กเกอร์โหดเกินไอเสียบีมาแล้วแบบมึงมาเป็นเสี่ยช่องกูต่อปะเนี่ยเออกูจำได้เลยตอนนั้นมึง
<laughs>
donate ให้กูร้อยหนึ่งอ่ะไอตอนนั้นจำได้ปะ
จำจำได้จำได้จำได้
ที่แบบมันเป็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ยช่องโนนิดอะมึงให้กูมาโปรโมทให้อ่ะตอนเนี้ยแล้วมึง donate กูมาพันหนึ่งตอนเนี้ย
จำได้จำได้ จำได้จำได้
เติมแต่เช้าเลยขอบคุณมากครับ
อ่ะ
โอ้โห ดูมันเข้ามาเด้อ แม่งดูไลฟ์สดกูแน่เลย
จำได้
งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นกันต่อดีกว่านะครับเกมอะไรดีอะเฮ้ย
ก็กูดูอยู่นี่ไงเหี้ยถ้ากูดูไม่รู้แล้วกูจะโลได้ไง
อาหารเปล่าวะเนี่ยมันมีเกมแบบเกี่ยวกับแนวทำอาหารนะ
กูดูไม่ได้หรอกนะ
อยากลองทำอาหารดูอะ
นะ
เออ กดไลค์กันด้วยนะครับ
ไม่ไม่ไม่งั้นกูคงไม่อันนั้นหรอกนะ
ยี่สิบไลค์เราเพลงให้ฟังขอบคุณมากครับ เสียเคอร์จำได้
อืม
โอ้ พี่ยังจำได้ตอนนั้นที่เอง donate พี่มาร้อยหนึ่งอะ
อ๋อ อ๋อ
พี่จำได้มันนานมากแล้ว
ดานมากปีที่แล้ว
ชามใช้อ่ะไม่เอาอะ
นะ
อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเพลงให้ฟังคุกเบอร์เกอร์ดีคุกเบอร์เกอร์รู้สึกว่าผมจะเล่นแบบไม่ค่อยได้นะครับ
ทุกคน ตังกูหมดตูนเลย นะผมเติมไปตั้งแต่ตอนเช้ามันหนึ่งพันบาทเนี่ยคือแล้วแล้วกูก็รอพี่เขาไลฟ์เนี่ย
เกมอื่นใช่ไหมคุกเบอร์เกอร์ผมเล่นไม่เป็นอ่ะสอนผมหน่อยดิพี่ชื่ออะไร ผมชื่อเบสครับอายุสิบห้าปีครับ
นะ
ดารุณี
นะไอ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 บีมน่าจะร้องไห้น้ำตาแตกนะเอาตรงเอาเอาตรงกูดูให้บีให้บีประมาณสองบาทไม่ดีสามบาทสองถึงสามบาท
เหลือสองไลค์ครับขอบคุณมาก โอ้ยอย่าโดมาเยอะแล้วนะ ไม่ต้องโดมาเพิ่มแล้วนะครับ นี่ทอนจากใจจริงๆนะ ไม่ต้องโดมาแล้วเด้อ
นะ
มึงเสียขนาดไหนวะน่ะ รวยมาจากไหนอะพี่บอสหล่อจังครับ เบสครับ เบส เบส อ๋อชมพี่บอสใช่ไหมขอบคุณพี่บอสด้วยครับ ไม่ได้ตัวรอนอ่ะ
โอเคทุกคนก็
จำได้ว่ามันคือแบบกระโดด
reaction ของพี่เขาแล้วจะหมดแค่นี้นะ
ขอรีบมาเล่นตัวรอนละกัน ช่วงนี้มีอัปเดตอะไรมาใหม่ปะครับ
เดี๋ยว ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ
เฮ้ยทำไมช่วงนี้ผมพูดผิดวะเอาใหม่นะตั้งสติ
สวัสดีครับ